นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU นะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วฮะ วันนี้topic ที่เราจะคุยกันดีว่าหัวข้อในวันนี้ครับคุณคิวครับ
ครับ
การ์ดจอ rtx ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ซึ่ง ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ย ตอนแรกที่ออกมาเนี่ยเขาถกเถียงกันว่าไอ้ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยมันจะไหวไหมที่ โฟร์ เคดังนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเรามาพิสูจกันแต่ละประเด็นกันแล้วกันนะครับ
อืม ครับ
โอเคไหม
อืม
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบ iHAVECPU ครับ วันนี้ครับ วันนี้ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ rtx ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ขวัญใจเขาเรียกว่า mid to high แล้ว อันนี้จะเป็น Inno ทรี ดี GeForce rtx ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์
ครับผม
สิบสอง กิก จี ดี ดี อาร์ เจ็ด แล้วที่เหลือเนี่ยวันนี้เรายังคงเหมือนเดิมนะ เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ เหมือนเดิม
ครับ
มันยังคงยืนไหว คือขั้นต่ำของ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยมันควรเป็น เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ หรือว่า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ บอร์ด เอ หกสองศูนย์ ปกติ
โอเค
นะครับ แรม สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ ปกติ พันห้า พันหก ปกติ
ครับ
นะครับ แล้วก็ power supply เนี่ยเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ วัตต์บอลแล้ว
อ๋อ
ราคานี้ต้องอัพการ์ดจอต้องอัพ power แล้ว
ครับ
นะครับจาก Deepcool พี แอล เจ็ดห้าศูนย์ ครับ
เออเท่
แล้วก็ sink แต่งอันนี้ก็ใส่ไปนะครับใส่ไปตรงนี้เห็นไหม
ครับผม อืม
ID Cooling SE สอง สี่ XT ครับ
ครับ
Storage ก็ ห้าร้อย กิกตรงนี้โอเคไหม
อืม อาปรับเปลี่ยนได้หมดนะ
ดังนั้นวันนี้ก็ดังนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าคุณเลือกตามที่ผมบอกไว้เลยเหมือนเดิมนะ CPU ตัวนี้ sink ลมตัวนี้บอร์ดตัวนี้การ์ดจอตัวนี้แรมตัวนี้
อืม
Storage ตัวนี้รวมถึง Power Supply ตัวนี้
ครับ
สามสิบหก เค
โอ้
ถือว่าเป็นราคาที่กดต่ำลงมาเพื่อการ์ดจอโดยเฉพาะ
อืม
โดยที่ CPU เนี่ยไม่น่าเกลียด
ครับ
โดยที่ CPU ไม่น่าเกลียด สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ เกมแรกคือ Forza Horizon ห้า
มา
ผมเองเนี่ย โฟร์ เค Extreme นะ
ครับ
ตอนนี้ก็เล่นได้ทั้งคู่
ใช่ เยอะทั้งคู่
และถามว่ากิน วี แรม ไหม ถ้าเกมนี้นะ ถ้าน่าเฉพาะเกมนี้
ครับ
กิน แต่ไม่หมด
อืม
ทู เค แรงมากคือ สองร้อย เฟรม
ครับผม อันนี้พลังดิบนะเนี่ย
พลังดิบ แต่ โฟร์ เค ก็ใช่ย่อย หนึ่งร้อยสิบสาม
อืม
เฟรม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด
ครับ
เฟรม ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่รับได้นะครับ
ใช่ถือว่าโฟร์
สิบสอง F
เค เล่นได้สบาย
สิบสอง F จะขยับการ์ดจอเป็น ห้าศูนย์ สิบหก กิกจำเป็นต้องเปลี่ยน CPU ไหม ก็พอไหว เปลี่ยนได้ก็ดี
ครับ ได้อยู่
ก็คือถ้า โฟร์ เค พลังดิบเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ
ก็
ถ้าเป็น ทู เค หนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับ
นับกันที่พลังดิบ Extreme นะ ปรับสุดนะ
โอเคทั้งคู่นะ
อ่า คิว pause นิดนึง
อะฮะ
นะครับ อ่ะ R D ทู โฟร์ เค ที่จะตั้งเดี๋ยวเป็นอันนี้ผมไม่รีนะ
ครับ
โอเค ผมพี่พี่ enter นะ
เจ็ดสิบ
นะครับ
อุ๊ย โฟร์ เค เล่นได้นะ
เออ โฟร์ เค เล่นได้ครับ
อืม
คือ โฟร์ เค เล่นได้แต่ไม่ใช่safe
อืม
zone
อันตราย
อันตรายจังหวะปะทะจังหวะ
ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้คือใน object เยอะๆแบบในเมืองวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยนะ
จะ อันนี้เยอะแล้วครับ
อ่าใช่
อืม เนี่ยเจ็ดสิบ
โอเค
ร้อยยี่นะครับ
นะครับ โอเค มา Helldivers ทู ครับ มาแบบไวๆมา
ครับ
โฟร์ เค
Native เลยเหรอ อา
ขอ โฟร์ เค พลังดิบก่อนแล้วกันนะ
โอเค
เฮ้ย อันเนี้ยต้องบอกว่า ทู เค รอด native โฟร์ เค ไม่ใช่
ไม่รอ Native
ไม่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 รอด ไม่รอด ไม่รอด
ครับ
ไม่รอด
อืม
ไม่รอด ถือว่าไม่ผ่านนะ
ครับผม
ต้องขอใช้ตัวช่วยคือการเปิด Render Scale
ครับ
ขอปรับเป็น Quality แล้วกัน
ควอลิตี
ถ้าเป็น โฟร์ เค Quality เนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยผมว่าไหว เห็นไหม
โอเค
จบเลย
ซึ่งอันนี้จบอยู่แล้วนะครับอืม
จบเลย จบจริงๆ ขอเป็น โฟร์ เค Quality เถอะ จริง ๆ นะ อันนี้นะพูดอันนี้จริง ๆ นะ คือเนี่ย โฟร์ เค เนี่ยไหว
อา อา
โฟร์ เค ปรับสุด Ultra เลยนะ
ใช่แล้ว
Yes Quality นะ
ครับ
เฮ้ย
ทู เอ็กซ์ ก่อนนะครับ หือ อา
อ๋อ
อันนี้คือไม่ปกติสำหรับ CPU ที่กินเยอะนะ ที่คุณ
เอาตรงๆนะ เอาแค่ Frame Gen ทู เอ็กซ์ เนี่ย มันต้องเปิด
อืม
multi frame gen แม่งก็ไหวแล้วนะ
ครับ โฟร์ เค ได้นั้นน่ะ ทำเป็นเล่นไป
ได้ได้แบบว่าไม่ต้องไอ้อย่างเงี้ยไม่ต้องลุ้นอ่าวุ้นหรือว่าโมเอ่ออะไรละ
นะครับ
input lag อะไรเลย เพราะว่ามันเป็น
อา
Frame Gen ทู เอ็กซ์
ครับ
ผมปรับ โฟร์ เอ็กซ์ ให้มันจบๆไปก่อน
โอเคได้
ดูนี่จะมีอาการพอดีมันเป็นที่เกมไอคิว
อืม
ไอ้ที่กูก็งงกับเกมเหมือนกัน
อืมก็บ้าๆบอ ๆ นะเกมนะ
เออเหมือนเออมันเหวอเว้ยเฮ้ยบางทีก็ลงบางทีก็ไม่ลงครับ
นะครับ <chuckles>
อันนี้ไม่ลงแล้วอะ
จังหวะมัน จังหวะมันไม่เต็มมันก็ไม่ลงอะ
อะไรวะ
<laughs> ก็ดีแล้ว
ก็ดีแล้ว
ลอง ลองเล่นดูแล้วกัน
เราลองเล่นดูแล้วกันแต่
ผมว่ามันนั่งชวนหงุดหงิดอยู่อะ แบบ เฮ้ย กระตุก อะไรเงี้ย
ผมว่าไปที่เกม optimize ว่ะเมื่อกี้
อืม <chuckles>
เออนี่มันเห็นไหมกินแล้วสิบเอ็ดกิกแล้ว
ครับ
หรือว่าทุกคนบอกว่า เออ พี่เปาครับ แบบว่าผมอยากเล่นแบบเอาชัวร์ๆเอา โฟร์ เค Medium ได้ไหมครับ โอ้โห
อา ผมปรับเป็น Medium เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไอ้นี่แล้วอ๋อ
โฟร์เค Medium ก็ไหวดีครับ คือเป็น โฟร์ เค Medium เนี่ยชิลไอคิว
ครับ
คือไม่มีวันตัน เพราะว่า วี แรม กินเหลือแค่เก้ากิก
อา โอเค
นึกภาพออกไหม
ใช่ครับ
โอเค
อา ครับ โฟร์ เค อยู่แล้วของพี่เปานะครับ
นะครับ
ผมก็แค่ ทู เค แค่นั้นเอง
เอาโฟร์ เค
อืม
โฟร์ เค Transformer Frame Gen ทู เอ็กซ์
บาลันซ์นะ อา
อุ้ยเปิดผ่านเลยเหรอปรับสุดเลยเหรอ
เปิดพาปรับสุด นะครับ ป เหมือนกันทั้งคู่
ทูพอเปิด ทู เอ็กซ์ เนี่ย มันเล่นไม่ได้ครับ ผมผมมันเล่นไม่ได้ latency เกิด
อืม ปล่อยมันไป นะครับ
เออเล่นไม่ได้
อันนี้คือ
ใครอยากเล่น ทู เค อ่ะ ไปขวามือเลย
ครับ
คือยิ่งเปิด โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ย อย่าคิดว่า โฟร์ เอ็กซ์ จะช่วยชีวิตคุณนะ
อืม แล้ว
เล่นเป็นเป็นผมผมไม่เล่นเล่นไม่ได้ด้วยเวียนหัวตับเลยเนี่ยอ่ะ
อืม แล้วเบลอด้วยนะครับ
เล่นไม่ได้จริงๆ อันนี้ผมพูดเลยว่าผมสาบานเลย ผมถามว่าผมอยากขาย ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ผมอยากขายใจจะขาดครับ แต่ผมจะบอกว่ามันเล่นไม่ได้
อืม
เปิดเลย medium
ไปเลย Medium พอ
น่าจะช่วยได้อยู่พอสมควรนะ
ครับ
ขอดูก่อนโอ๊ย
โอเค ช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะว่ะ
ครับผม
เอาอันนี้ดีกว่า ห้าศูนย์ศูนย์ Ti นะ คือสังเกตดูนะครับ มันเริ่มมีความรู้สึกว่า โอเค ผมหนึ่งเลยการถ้าคุณเอาจะเอา ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ไปเล่น Cyberpunk จริงเนี่ย
ครับ
โฟร์ เค เนี่ย
ต้องปรับอย่างงี้ ถถ้าอยากเล่นโฟร์เค
มันเล่นได้นะแต่บางทีก็ไม่ชัวร์นะเนี่ยคิวดูนะ
นะ
แต่ก็ถือว่ารับได้แหละ มีบางช่วงบางตอน
ใช่ ก็ ก็ตามปกติ <chuckles>
กระตาประมาณนั้น แต่ถ้าแต่
นะครับ วี แรมมันวี แรม มันปริ่ม ๆแล้ว
วีแรมมันกิน The Last Part ทู The Last Part ทู โฟร์ เค
พลังดิบก่อนนะ
The Last Part ทู โฟร์ เค very high เอ้ยก็ดู
อันนี้คือพลังดิบของแท้ ก็
Driver ปกติครับ ทุกอย่างเป็นปกติหมดครับ
Driver Drive Driver ล่าสุดอะครับ
Driver ล่าสุดอะครับ
อืม ก็
บางคนบอกว่า I have ทำ test เพื่อให้ frame rate สูงๆ เพื่อขายของ
อืม
นี่คือ balance ที่สุดแล้วครับ ผู้เชื่อเชื่อไหมผมไม่เคยปรับไป power limit พี บี โอ อะไรเลยนะ ปรับทุกอย่างแบบปกติเลยนะ
ไม่ไม่อืมใช่อ่า
Dear Transformer
โอเค
Frame Gen ทู เอ็กซ์
โอเค เดียวบาลันซ์ Frame Gen ทู เอ็กซ์ อืม ก็ โอ้โฮ ทู เอ็กซ์ ก็พอแล้ว
เฮ้ย เอาจริง ทู เอ็กซ์ พอแล้วนะ
อืม
เอา ทู เอ็กซ์ พอแล้วนะ เอาจริง ทู เอ็กซ์ พอแล้วนะ
ครับ
ผมว่า ทู เอ็กซ์ พอแล้วนะ
ร้อยแปดสิบ ร้อยสามสิบ โว้ย
นี่ โฟร์ เอ็กซ์ ไง
อันนี้คือเวอร์แล้วนะ นะครับ โฟร์เอ็กซ์
โฟร์ เอ็กซ์ก็ ไม่ได้เกิดอะไรผมว่าเล่นจริงได้อะเอาจริงสุดท้ายก็เฟรมแต่โอ้โหสามร้อยสองร้อย
วาโลชัดๆนะครับ
อันนี้ผมแล้วแต่ทุกคนเลยแล้วกัน
อืม ปรับได้หมดแหละนะครับ ไปเรื่อยๆแหละนะครับ
ไปเรื่อยๆอยู่แล้วอันนี้เออ
อืม
Valorant มาละ Stellar Blade
อ่ะ Stellar Blade ครับ
อาร์ ดี แอล เอส ครับ
ดี แอล เอส
Balance ทู เอ็กซ์ครับ
balance ทู ทู เอ็กซ์ ก่อนนะครับ
เอ่อ
อืม very high full volume นะครับ
โอ้โห
โอเค
Frame Gen ทู เอ็กซ์ แม่งแรงมาก
ทู เอ็กซ์ ทูเอ็กซ์
เออ
ก็พอแล้ว
โฟร์ เอ็กซ์ สบายทั้งคู่
ครับผม
ผมใช้ว่าสบายคู่แล้วกัน
อืม
บี สี่หกศูนย์ Aorus Pro ใส่ห้าศูนย์ศูนย์ได้ไหมครับใส่ได้แต่อย่าใส่เลยครับบอร์ดกันเก่าไปแล้วน้อง
ครับ
อันนี้พูดตรงๆดิบดิอยากลองดิบเหมือนกันปิด
ลองอะไรอีกพลังดิบไหม
ดี แอล จะมันมีใครเล่น Stellar Blade พลังดิบจริงๆเหรอวะ
อ่ะอืมอาจจะแบบเปิด frame gen แล้วเฟรมเยอะจังเลยอะไรเงี้ยอ่ะลองดูนะครับ
ก็เจ็ดสิบโอ้ถ้าพลังดิบจริงๆก็เจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดก็ตามนั้น
ก็
ก็ก็ตามนั้น
แล้วแต่จะปรับอะเกมเนี้ยผมว่าอ่ะ
คือ
Doom เอาว่า Doom ดีกว่า Doom Doom
โฟร์ เคเดียว
เออเออ
balance frame gen ทู
เออ
เอ็กซ์
ครับ
Ultra Nightmare
อันนั้นไหมโอเค
เล่นได้เล่นได้แบบเฮ้ยเก้าสามร้อยหกหกนะ
ครับผม
ไป โฟร์ เอ็กซ์ เลย
อืมอ่ะ โฟร์ เอ็กซ์ โฟร์ เอ็กซ์ เลยนี่ครับเออแต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งสำหรับห้าศูนย์เจ็ดศูนย์อะ
อืม
ห้ามเปิดผ่าน
อ๋อเปิดผ่านไม่ได้
เปิดผ่านไม่ได้
โอเค
วีแรมไม่ถึงนะครับ
รู้เลย ห้ามเปิดผ่านนะ
ใช่เปิดห้ามเปิดผ่านอยู่
อันนี้ โฟร์ เอ็กซ์
ครับผม
โอ้สบายครับสบายไม่มี latency ครับนี่จังหวะสู้ด้วยนะห้ามอ่ะเดี๋ยวเราจบที่พลังดิบแล้วกันนะ
ครับ ครับผมโอเค
ดิบ
อ๋อพลังดิบใช่ไหม ที เอ ครับ
พลาดเล่นไม่ได้ครับ โฟร์ เค เล่นไม่ได้เลยอันนี้ผมพูดเลย โฟร์ เค เล่นไม่ได้
อ่า ทู เค เล่นได้นะ
อ่ะ โฟร์ เค เล่นไม่ได้อ่ะ
อืม ทู เค เล่นได้อยู่นะ
นะครับอืม
นะครับอ่ะ setting ก่อน setting ก่อน setting ก่อนนะครับโอเค
โฟร์เค
animate ใช่ไหม
Ultimate
พลังดิบก่อน
พลังดิบเลย
เออปิดปิด frame gen ให้หน่อยครับ
โอเค
โอเค
โอเคมา
อืม
โอ้กูยิงไม่ตายกูยิงจนกู reload ไอ้เหี้ยกู
แก้แค้นให้ละ
เรียบร้อยคิวกูยิงสวยเฮ้ยเล่นได้เล่นได้เล่นได้แปดสามร้อยสี่สิบทุกคนกูเคาะอย่างนิ่มเคาะอย่างนิ่มเขาเรียกว่ากูเปาเอ็กซ์คลูเซียรู้จักปะเฮียกูเปาเอ็กซ์คลูเซียไอสัตว์มาเหอะวะ
ครับ เฮ้ย รูดรูดหมดอะรูดหมดอะ
อันหนึ่งเปิด frame gen แป๊บ
เดี๋ยวเอ็ม balance
เดี๋ยว frame gen ครับเปิดครับปุ๊บออกมาปุ๊บ
frame gen โอเคเปิดทั้งคู่ ในที่เดียวกันเนี่ยโอ้โหแต่ก็ต่างกันเป็นร้อยเฟรมเหมือนกันนะ
เฮ้ย
อืม
ทู เค เอาไว้ว่า โฟร์ เค ไหว ทู เค สบายแต่เอาที่สบายสุดก็ซื้อไอ้ที่
ครับ
iHAVECPU นะครับแม่
อ่านะครับ
นะครับสบายดีการันตีจะซื้อที่ I have ด้วยนะครับ
ครับผม
เคาะครับเคาะไปครับเคาะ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 
เคาะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเคาะเคาะไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ตรงกูอย่างโง่เลยอย่างควายเลยตัวเนี้ยขอโทษครับเมื่อกี้กูเคาะหัวกระจายเลยอะอะไรต่อได้คิว
สุดท้ายครับมาเลเวล
โฟร์ เค ดี แอล Quality Frame Gen ทู เอ็กซ์ แบบสุด Ultra
เออปรับเป็น balance ดีกว่าครับผม
โอเคเล่นได้ครับสบายสบายเหลือจัดเลยเรียกว่าเล่นได้เรียกว่าเหลือดีกว่าคุณคิวครับ
ครับ จริง วี แรมก็สิบกิกยังเหลืออีกหน่อยนึงนะครับสำหรับ โฟร์ เค นะ
อู้เหลือว่ะ
ดูเกมมันใช่ <laughs> นั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยผมมองว่าอันเนี้ยทูเอ็กซ์เล่นได้นะไม่มี latency โอเค
เกมไหนอะ ประเด็นเลย ครับผม ดี แอล เอส Quality ไม่เป็นไรนะครับ
เออ quality โฟร์ เอ็กซ์ ดิ โอ้ย quality โฟร์ เอ็กซ์ สบายทั้งคู่เลย
โอ้
สองร้อยกับสามร้อย
นะครับโอ้ยเอานั่นไง
สองร้อย สามร้อยครับเฟรมตรงนี้อ่ะปิดท้ายด้วยพลังดิบครับ
ครับ โอเค off off อา
พลังเด็กผมเล่นไม่ได้เลย
ต้องรีบปรับสุด เหลือ ห้าสิบห้า
พลังเด็กไม่รอด ไม่รอดและไม่แนะนำด้วยนะครับสำหรับ
อืม
Marvel Rivals ครับ ไม่รอด
วัน
อ่า
ช เออ ใช่ วันอังคาร
ประมาณนี้
ครับ
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สุดท้ายแล้วอยากได้สเปคไหนอะไรยังไงก็ติดตามแล้วก็สั่งซื้อได้ที่ iHAVECPU ครับ
ครับผม
เนอะการันตีด้วย นั่นแหละ ตามนั้น สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ